นี่คำถามนี้เขาบอกว่า มีลูกชายหลายคนจำเป็นที่จะต้องให้ไปเรียนศาสนาอย่างเดียว หรือไม่ อืม
คือ
อืม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในอัลกุรอานวัลตะกุมมินกุมอุมมะตุยะดอูนะอิลัลค็อยร
ครับ
อัลลอฮฺบอกต้องให้มี ส่วนหนึ่ง
อืม
ในหมู่ของพวกเจ้าเนี่ยที่จะไปทำหน้าที่เรียกร้องเชิญชวนไม่ได้หมายความว่าทุกคนนะ
ครับ อืมหมาย ในกรณีอย่างนี้หมายถึงว่าไปศึกษาศาสนาเนี่ย
อ่า
ไปเรียนทางศาสนาเนี่ยอาจารย์ในคำถามนี้
คืออย่างนี้ ศาสนาน่ะโดยพื้นฐานน่ะมุสลิมทุกคนต้องเรียนอยู่แล้วทั้งชายทั้งหญิงนะพอพอพอลูกพอลูกโตมาก็ต้องไปเรียนกุรอานต้องไปเรียนศาสนาไปเรียนอะไรแต่ถ้าจะไปเรียนตะคัสซุสเหมือนอย่างอาจารย์ฮะมัดอย่างเงี้ยหรือเหมือนอย่างอาจารย์ซิดดิกอย่างเงี้ย
อืมอืม เหมือนนี่ก็คือว่าหมายถึงเรียนทางโลกเนี่ย
ใช่ไหมที่ว่าเนี่ย อ่า
จำเป็นว่าต้องไล่เรียนศาสนาหมดทางโลกไม่ต้องช่างไม้ช่างปูนไม่ต้องไปรู้วิศวะอะไรไม่ต้องไปเรียนหรือยังไง
โอ้ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ความรู้เนี่ยอิสลามไม่ได้ปฏิเสธนะ
อืม
ความรู้ที่เป็นความรู้จริงๆนะไม่ไม่ไม่ใช่อิลมูที่เป็นด้านไสยศาสตร์อิลมูที่อย่างนี้อิสลามปฏิเสธ
อ่า อ่า
จะไปเรียนวิศวะจะไปเป็นแพทย์จะไปเป็นหมอจะเป็น
อ่า
อะไรที่ประกอบอาชีพในสายอาชีพฮาลาลเนี่ยอิสลามสนับสนุนส่งเสริม
ประกอบอาชีพ อ่า อืมอืม
ทั้งดุนยาและก็ทั้งศาสนาแต่ปัญหาของคนในบ้านเราก็คือเพราะอาเหลี่ยมดุนยาอย่าเฮเรื่องศาสนา
อืม อ
เป็นด็อกเตอร์ทางดุนยาโอ้ใหญ่โตมโหฬารพอศาสนาแบะแบะแบะ
ืม อืมพวก
เหมือนกันโต๊ะครูของเราก็เหมือนกัน
อืม
พอจบป สี่ ไปเรียนศาสนานี่ข้อเท็จจริงนะ
อืม
สมัยก่อนจบป สี่ ไปเรียนศาสนา
ครับ
พอเรื่องดุนยาก็แบะแบะแบะเหมือนกันมีความรู้แต่
อืม ครับ
ความรู้เรื่องศาสนามันจะครอบคลุมถึงววิถี
อืม
ดุนยาด้วยนะมันกว้างกว่า
อื มอืมอืม
เพราะศาสนามันคือทางรอดเพราะอิสลามเนี่ยคือครบ
ครับครับ
ครบองค์ประกอบครบวงจร
อืม
วันนี้เนี่ยเราเราเรียนศาสนาก็ไม่ได้หมายความว่า จะต้องมาเป็นอิหมัม
อืม
สมัยก่อนเนี่ยผมก็เข้าใจเวลาเขาส่งให้เรียนศาสนาโอ้จะต้องมา ใส่สระบันเดินกินบุญ
อืม
คือเรา ไปเข้าใจอย่างนั้นแต่จริงๆไม่ใช่
อืม
คนคนที่เรียนรู้ภาษาอาหรับศาสนาก็สามารถที่จะประกอบอาชีพได้หลายสาขา
ครับไม่แล้วก็อนุญาตนะที่จะไปเรียนทางโลกอะไรแต่อะไรเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าอย่างว่าบางคนต้องเรียนต้องไม่ไม่จะได้อืม
เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องเรียนในศาสตร์ที่ฮารามด้วยนะ เรียนนาฏศิลป์
เออ
อาญา
อืมแล้วทนายความได้ไหมทนายความ
เขา เขาต้องมีพิธีกรรมครอบครูในนาฏศิลป์นะก็ต้องมีรำมี
อ่า อ่า
แสดงเป็นอ้าวเป็นทนายความ
เออทนายความเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทนายความนี่ตามที่คือภาพโดยทั่วไปก่อนนะผมไม่ได้เหมาทั้งหมดนะหมายถึงภาพโดยทั่วไปเนี่ยเวลาผมมีคดีความผมก็จะไปจ้างทนายความมาบางครั้งผมผิดแหละ
อิสลามไม่ ครับ อืม
เอ๊ะช่วยหน่อยว่าเดี๋ยวชนะว่าไปทีนี้ว่าไอ้นั่นก็ไปไปไปช่วยทำให้คนผิดเป็นกลายเป็นคนถูกแหละเนี่ยเขาก็ต้องมองว่าเอ๊ะทนายความเนี่ยมันยังไงมันจะใช้ได้ไหมถ้าจะเรียนทนายความ
คือชาวบ้าน
อืม
โดยส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่
ครับ
คงจะเจ็บปวดกับทนายความมาเยอะ
ทำไมอ่ะ
เพราะงั้นพอได้ยินชื่อรถเมล์ลิเกตำรวจนี่เขาก็ก็ก็ให้ให้
อ่า
ให้ มองภาพไปอีกเรื่องพอบอกทนายความพวกลิ้นสองแฉก
โอ้ไปนั่นเลยลิ้นตรงแค่
นี่นี่คือชาวบ้าน
ชาวบ้านนะ
นี่ผมผมไม่ได้ตำหนิทนายความนะที่ดีๆเนี่ยเราเราเว้นไว้
อ่าอ่าอ่า อ่า
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาคงจะเจ็บปวด
อืม
เวลามีคดีความอะไรทิ้งแล้วก็
หลอกเขามั่งอะไรมั่งเรียกเงินมั่งอะไรมั่ง
โอ้โห
จะชนะแน่เอามาเหอะถ้าให้เท่านั้นชนะพอให้จริงๆแพ้
อ่า คนคนที่ดีๆก็ก็มี
ครับ
เพราะงั้นไอ้คนที่ดีๆเนี่ยเราขอให้วงเล็บไว้
ครับ
ซื่อสัตย์ในวิชาชีพแล้วมุสเป็นมุสลิมแล้วก็เป็นทนายความแล้วก็ไม่เสียอะกีดะห์ไม่เสียจุดยืนถูกคือถูกผิดคือผิด
อื ม ครับ
ไม่ใช่รู้ว่าผิดแล้วก็ไปแก้ผิดให้เป็นถูกเพราะอัลลอฮ์สั่งในอัลกุรอานเนี่ยวะลาตะกุลลาตะกุลลิลคออินีนะคอซีมาอย่าเถียงแทนคนผิดอย่าออกรับแทนคนผิดฮารามนะ
อืม อืม อ
เพราะงั้นเป็นทนายความได้ไหมได้แต่ถ้าท่านรู้ว่ามันผิดแล้วอย่าไปแก้ผิดให้เป็นถูกอย่าเอาถูกให้เป็นผิดนั่น
ืม อืม
เป็นเรื่องที่เป็นอันตรายที่อิสลามห้ามแต่ถ้าเราเป็นทนายความ
โอ้ ครับ อืม
ข้อมูลมันเป็นเรื่องที่ถูกเราก็ชี้ไปตามสถานะ ตามสถานะถูกไม่เป็นไรประกอบอาชีพทนายความได้แต่ปัญหามันเรื่องคนเท่านั้นเองไง
อืม ครับ อืม
ที่มันเสียจุดยืน
อืม
แล้วพอมันเสียแล้วส่วนใหญ่พอมันมันเสียชาวบ้านเขาก็เลยให้ เรียกพวกพวกลิ้นสองแฉกอะไร
อื
แต่ว่าเราอย่าไปเหมาหมดนะ
ม ครับ
ที่ดีๆที่เขาซื่อสัตย์สุจริต
ที่เขามีอามานะก็มีครับคนดีมีครับที่ช่วยเหลือชาวบ้านอย่าง
มีอามานะก็มี เออก็มี ก็มี ถามว่าเรียนทนายความได้ไหมอ่า
<coughs> อย่างจริงจังเนี่ยมีเยอะอืมครับก็
ก็เรียนสายนิติศาสตร์
อืม
เรียนสายนิติศาสตร์แล้วก็ไปสอบ
ครับ
สอบต่อไปเป็นเป็นทนายความ
ครับ
ก็ก็ได้
ครับ อืม
เรียนได้
ก็พูดถึงว่าพี่น้องจะเรียนอะไรก็เรียนนะครับแต่ว่าอย่าทิ้งศาสนานี่สำคัญ
ใช่
นะครับก็คงจะฝากไว้ในช่วงท้ายก็แล้วกันพี่น้องจะส่งลูกเรียนอะไรก็แล้วแต่วิศวะหมอเป็นช่างซ่อมนู่นพบคอมพิวเตอร์ครับ
แต่ถ้า ผมว่าดีนะ ถ้าเรามีลูกอ่ะสมมุติมีลูกชายห้าคน
อืมอืม
คนหนึ่งเรียนศาสนาอีกคนหนึ่งเป็นหมออีกคนหนึ่งเป็นวิศวะอีกคนหนึ่งสาขาด้านคอมพิวเตอร์
อืม
นะ
อาจารย์พูดดีๆงั้นเลยมันไม่งั้นดิ
แล้วก็ไอไอ
คนอีกคนติดยาอีกคนเป็นตุ๊ด
อีกคนดะวะ
อีกคนเป็น
อีกคนหนึ่งเป็นชีอะห์
มัน เวียนหัวไปหมด
อีกคนเป็นบิดอะห์
โอ้
อยู่บ้านเดียวกัน
บ้า
แล้วก็สารนัวเลย
สารนัวเลย
อืมเพราะงั้นเนี่ยถ้า ทุกวันนี้ไม่ต้องเป็นพี่น้องกันก็ได้แต่ว่าเราแชร์ความรู้กันได้ไหม
อืมอืม
ใช่ไหม เอาเรื่องแพทย์เรื่องวิศวะเรื่องอะไรแต่เรื่องอะไรแล้วสังคมมุสลิมของเรานี่มันจะโอ้โห
อืมอืมอืม คือคือคือไอ
มีคุณภาพ
คืออาจารย์จะว่าไปแล้วมุสลิมเราก็ต้องเรียนรู้พวกนี้เหมือนกันไม่งั้นเราจะสร้างบ้านกันยังไงอะ
อืม อืม
วิศวะอะใช่ไหมจะสร้างบ้านกันยังไงจะคำนวณมันต้องเรียน
แต่อีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องเรียน
อืม อืมเรื่องอะไร
ฮะเพศศึกษา
ไม่ต้องเรียนเหรอ
เขาสืบทอดเผ่าพันธุ์กันมากี่รุ่นกี่รุ่นกี่รุ่นแล้ว
อืม
ตอนนี้เด็กอนุบาลในประเทศไหนนะเรียนเพศศึกษารู้มันเอา
นี่อะไร ไอเด็กก็งง
เออ อัลลอฮ์
มอง
มันเอา
เด็กเนี่ยเด็กเนี่ยเด็กมันซื่อเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยมันจะใกล้หมดเวลาแล้ว
ทุเรศทุเรศจริงๆ ทุเรศจริงๆ
ครูมาเขียนวาดภาพ นี่อะไรมอง
เห็นไหม
อืม
นี่ขนาดเด็กอนุบาลนะ
อืม
จะบ้ากันไปแล้วเนี่ยไม่รู้มันเอาหัวอะไรคิด
อืมอืม
หัวไม้เท้าแบบคิด
พอ